ลองดู
ไม่เท่าไหร่
ตัดใจกัน
ไปได้อยู่
เอาเลยเว้ย
ตัดใจกันเอา
แจ๋ว เฮ้ย วงออกขวานิดนึงว่ะ
ขึ้นรถเลย แม่งเอ้ยรถยางแตก ชิดใต้เนินหรือว่าจะไปชนเลย
ต้องวิ่งไปเรื่อยๆโชค
สวยแล้วไอ้ห่าเอ้ย
ใต้เนินนั้นเนี่ย
มกเก็บมาเยอะไหม
สองสี่สองสี่สองวิ่งมาวิ่งมาสี่สองวิ่งมา ใต้เนินโชคใต้เนิน โชควิ่งมาผมขึ้นตรงนี้
ต้องไปว่ะต้องไป
เล่นได้โชคเล่นได้
ไปไปละไปละ
มันลงมาไม่ได้ลงมามันไหล
โอเคโอเคโอเค
ดูฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้
ต้องลองต้องลอง ระเบิดไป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 ก่อนระเบิดไปก่อน
คำไม่ไหนคำคำไม่ไหนคำไม่ไหน คำไม่ไหน
โอ้ขึ้นไม่ได้วะ
ไปเลยไปเลยไปเลยทำให้กันแล้วทำแล้ว
คำไม่ไหนคำไม่ไหน
เอาเองผมให้น้องเอง
โอ้ย
ไม่ต้อง
เดี๋ยว
โอ้
ขึ้นทำไม
เปิดน้องเอง
ยอะไรวะ มันไหล
โอ้โหพี่น็อกว่ะ โอ้โหห่าเอ้ย
ไหลเสยวะ
เราอยู่ในวงอ่ะเราขึ้นไปทำไมผมไม่เข้าใจ เราอยู่ในวงเราขึ้นไปทำไม
ไม่ใช่มันไหล มันไหลลงวะ
มันไม่น่าขึ้นไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จะนั่นนั่นนั่น
ต้องดูไปนะ
โชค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 
เดี๋ยว
เอา
โชคเอาโชคเอา
หนึ่ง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 
โชคเคาะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ได้อยู่ได้อยู่เยอะเยอะเยอะ
แจ๋ว
เออ
สวยพี่สวย
อะไรวะขึ้นไปอยู่ตรงพักแล้วว่าได้ที่แล้วอ่ะ แม่งตก
พี่เล่นหนักพี่เล่นหนักพี่เล่นหนักเกินพี่เล่นหนักเกิน
ไหล
ไม่เราอยู่ในวงเราไม่วิ่งไม่ควรวิ่งไปข้างบนด้วยซ้ำไปแค่
เออ
ใต้เนินก็เล่นได้
ผมก็ค้ำให้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่มันก็มันตกมาเนี่ยเจ็บปวดมากเลยอะ ไอ้อีอี
วิ่งวิ่งไปดักมันเลยนอกวงอ่ะ
พี่พลาดเองนะ
เออไปดักตรง ไปดักตรงใต้มันกำลังดีเลย
พี่พลาดเองนะ
พลาดเลย
หมดเต้นเลยเป็นไงล่ะ
โอ้พี่หมีขอโทษผมขอโทษ เฮ้ยไม่น่าเลย